ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับขอให้พระคุณความรักของพระเจ้า อยู่กับพวกเราในเช้า วันเสาร์ ที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับพบศิษยาภิบาล อีกครั้งหนึ่ง พระธรรมที่จะให้พวกเรามีโอกาสได้คิด ใคร่ครวญด้วยกันนั่นอยู่ในยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 11 ยอห์น บทที่ 14 ข้อที่ 5 ถึงข้อที่ 11เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องที่พูดจากการเฝ้าเดี่ยวเมื่อวานที่ผ่านมา ที่พระเยซูหนุนใจ สาวกของพระองค์อย่าวิตก นะครับ ให้วางใจในพระองค์ แล้ว นะครับโทมัสกับฟิลิปซึ่งเป็นสาวก ใน 12 คน ก็ได้มีการ ทูลขอต่อพระองค์ ให้ข้อคิดกับพวกเราผมหัวข้อวันนี้ ผมตั้งหัวข้อว่าคำอธิษฐาน ขอของโทมัสและฟิลิป นะครับทั้งสอง ขอพระเยซูคริสต์ นะครับใน เรื่องที่แตกต่างกัน ให้เรามาดูคนแรกครับโทมัสขอ รู้จักทาง นะครับอยู่ในข้อที่ 5นะครับโทมัสบอกว่าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ไม่ทราบว่าพระองค์จะเสด็จไปที่ไหนพวกข้าพระองค์จะรู้จักทางนั้นได้อย่างไร และพระเยซูคริสต์ก็ตอบ นะคำตอบของพระองค์ก็เป็น อยู่ในข้อที่ 6 ซึ่งเป็นข้อพระคัมภีร์ที่โด่งดัง และมีคนใช้พูดและเทศนาสอน ว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดา ได้นอกจากมาทางเรา มีอยู่3สิ่งที่พระเยซูแนะนำตัวเอง นะครับ 1.1 นะพระองค์บอกว่าเราเป็นทาง นั้น คำว่าทางนั้นเนี่ย ก็หมายความว่าเป็นทางเดียวที่จะนำมนุษย์ไปถึงพระเจ้าพระบิดานั่นเอง ไม่มี ทางอื่น ไม่มีทางศาสนา ไม่มีทางคำสอนอื่นหรือศาสดาอื่น ใด ในโลกนี้ ที่จะ นำเรา นะ ไปถึงพระเจ้าพระบิดาได้ พระองค์ไม่ใช่เป็นเพียงป้ายชี้ทางผมขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศาสนาศาสดาเป็นเพียงป้ายชี้ทาง แต่พระองค์ทรงเป็นทาง นะครับ ศาสนาและหรือศาสดาจะเป็นเพียงแต่บอก สอนเรา ชี้ทางเราว่าเราควรจะทำอะไรอย่างไร ทำไมครับเพื่อที่จะไปถึงพระเจ้าหรือรู้จักพระเจ้าพบกับพระเจ้า แต่พระเยซูต่างคือพระองค์ ทรงเป็นทางมาทางพระองค์ เราสามารถที่จะไปถึง พระเจ้าพระบิดาได้ 1.2 พระองค์เป็นความจริง คำจริงนั้น พูดกว้างอาจจะหมายถึงพระเจ้าเป็นความจริง พระเยซูก็เป็นความจริง พระวจนะ หรือ ของพระเจ้าพระดำรัสของพระองค์ที่บันทึกในพระคัมภีร์ก็เป็นความจริง หมายความว่า พระองค์สามารถที่จะช่วยเปิดเผยให้เราได้เข้าใจรู้จักกับความจริงเรื่องของพระเจ้า และโดยเฉพาะความจริงที่บันทึกอยู่ในพระคัมภีร์นั่นเอง นะครับ 1.3 พระองค์เป็นชีวิต หมายความว่าพระองค์เป็นแหล่งของกำเนิดชีวิตหรืออาจจะพูดได้ว่าพระองค์เป็น นะครับที่จะให้ชีวิตนิรันดร์แก่มนุษย์เพราะมนุษย์ทำบาป มนุษย์ตาย พินาศ เพราะบาปแต่พระองค์ทรงสามารถที่จะให้ชีวิตกับมนุษย์อีกครั้งหนึ่ง นะ เพราะ อันนั้นคือสิ่งที่โทมัสได้พูดถึง นะ ประการที่สองฟิลิปทูลขอ สำแดงพระบิดา อยู่ในข้อที่8ฟิลิปทูลพระองค์ว่าพระองค์เจ้าข้าขอสำแดงพระบิดาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเห็น ก็เป็นที่พอใจ ของข้าพระองค์แล้ว ผมเองเมื่ออ่านถึง นะครับตอนนี้แล้วผมประทับใจในความ ตั้งใจ หรือ ความปรารถนาที่ฟิลิป ได้อยาก ที่จะทำหรือขอจากพระองค์ อยากให้พวกเรามีใจปรารถนาที่จะอธิษฐานขอเหมือนอย่างฟิลิป ก็พอใจข้าพระองค์ อะไรคือความพอใจ ความปรารถนาในใจของเราที่เราควรจะมี นั่นก็คือเราอยากจะ เห็นพระองค์ รู้จักพระองค์มากขึ้น อันนั้นเป็นสิ่งที่เราเองน่าจะอธิษฐาน น่าจะขอ นะจากพระเจ้าของพวกเรา เราน่าจะมีหัวใจที่เหมือนอย่างฟิลิป ที่อธิษฐาน อยากจะเห็นพระองค์ อยากจะรู้จักพระองค์ อยากจะพบกับพระองค์ นะอันนั้น ผมหนุนใจพวกเราทุกๆคน นะ แล้วพระเยซูตอบสนอง ใน 2.1 ว่าพระองค์เนี่ยสำแดงพระบิดา อยู่ในข้อที่ 8 บอกว่าเราได้เห็นเราก็เห็นพระบิดาของเรา ในข้อที่ 11 เราอยู่ในพระบิดาและพระบิดา ทรงอยู่ในเรา หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า พระเยซูกับพระบิดาเป็นหนึ่งเดียว เพราะถ้าเราเอง เห็นพระองค์ เราก็เห็นพระบิดา นะพระองค์เนี่ยได้เปิดเผยพระบิดาให้เราได้รู้จัก นะครับ ใน 2.2 พระราชกิจ ของพระองค์ที่กระทำได้สำแดงพระบิดา อยู่ในข้อที่ 10 กับข้อที่ 11 นะ หมายความว่าอย่างไรหมายถึงการอัศจรรย์ต่างๆที่พระเยซูทรงกระทำได้ทรงสำแดง นะ ถึงฤทธิเดชของพระบิดา ในด้านของฤทธานุภาพของพระบิดา อันนั้นทั้งหมดพระเยซูกำลังพูด บอกให้พวกเรารู้ว่า ถ้าพระองค์เอง นะครับ เป็น ทำไมครับ เรารู้จักพระองค์เรารู้จักพระบิดา สิ่งที่พระองค์กระทำ ก็ สำแดงพระบิดาให้กับพวกเราพระเยซูเป็นผู้ที่เปิดเผย สำแดงพระบิดาให้กับมนุษย์ได้รู้จัก นะครับ อันนั้นเป็นประเด็น หนึ่งที่ คำสอนที่พวกเราได้ดีมากเราน่าจะมี หัวใจเหมือนอย่างโทมัสที่อธิษฐานขอ ที่จะรู้จักทาง แต่ทางที่ผมพูดถึงหมายถึง ขอพระองค์นำทางในชีวิตประจำวันของพวกเรา ผมขอย้ำนะครับ เราน่าจะอธิษฐานขอ ต่อพระองค์ ที่เราจะรู้จักทางในชีวิตที่เราเองจะต้องเดินในแต่ละวัน ในการตัดสินใจของพวกเรา นะครับที่เราเองจะต้องทำ ประการที่สอง เราน่าจะอธิษฐานขอเหมือนฟิลิปที่มีหัวใจอยากจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นถึงขนาด อยากจะรู้จักพระบิดา ทำให้ผมคิดถึงคนหนึ่งตัวอย่างในพระคัมภีร์เดิมคือโมเสส โมเสสนั้นได้เห็นทำการอัศจรรย์มากมาย แต่วันหนึ่งโมเสส ยังไม่พอใจถึงขนาดอธิษฐานขอพระเจ้าอยากจะเห็นพระองค์เห็นพระพักตร์ของพระองค์ อันนั้นเป็นหัวใจที่คริสเตียนทุกคนสมควรที่จะมี ในชีวิตของพวกเรา นะครับ ขอฝากข้อคิดให้กับพวกเรา และพระคำของพระเจ้าที่จะหนุนใจพวกเราทุกๆคนในวันนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน